สวัสดีค่ะ ในชีวิตของคนเรานี่ ยายคิดว่า หลายคนนะ คงเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแปลกๆและประหลาด มาหลายๆเรื่องหลายๆเหตุการณ์ วันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังความฝัน ของคนอื่นยายไม่รู้นะ เอาเป็นความเชื่อแล้วกัน แต่ของยายนี่มัน มันแม่นอะ มันแม่นมาก ยายฝันครั้งแรกนะ ครั้งแรกเลย ก่อนสามียายเสียสักเดือนได้ ยายฝันว่าอยู่ดีๆนะ ฟันกรามของยายนะ มันงักมันหักอย่างง่ายดายเลย มันหักอย่างง่ายดายมากๆเลย และยายก็เอามาถือในมือ ไม่มีเลือดไม่มีอะไร มีฟันกรามสมบูรณ์ แล้วก็หลุดมาไม่มี ไม่มีเลือด ไม่มีเศษเนื้ออะไรติดมาเลย แบบอยู่ๆยายก็ดึงหลุดออกมาง่ายๆเลย แล้วพอรุ่งเช้า ยายน่ะเป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไรมากมายนะ ก็ได้ยินมาแล้วก็ว่าถ้าฟันหักฟันกรามหักจะญาติผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ แต่เราไม่เคยฝันนะ แล้วเราก็ไม่เคยเจอ ไม่เคยฝันแล้วก็ไม่เคยเจอเลย พูดว่าง่ายก็นั่งกินข้าวอยู่กับแฟนยายอะ นั่งกินข้าวอยู่กับแฟนยาย แล้วก็เล่า เป็นคนที่ไม่ถือไง จะเล่าเมื่อไหร่ เวลาไหนก็ได้ ก็นั่งกินข้าว นั่งกินข้าวแล้วก็เล่าให้ เล่าให้แฟนยายฟังนะ เล่าให้สามียายฟังว่า คุณเมื่อคืนนะ ฝันฝัน แล้วแฟนยายก็ว่าฝันว่าอะไรอีก เพ้อเจ้อกินมากนอนมากก็ฝันก็ฝันมาก ยายก็ว่า เออ มันน่าจะจริง แต่วันฝันว่าฟันกรามมันหัก แล้ววันก็ถอดออกมาถือไว้ในมือเลย ยาย ยายก็บอกแฟนยายนะ แฟนยายก็ว่า เพ้อเจ้อ แต่เขาว่าถ้าฟันหักแกก็พูดติดตลกนะ แต่ถ้าเขาว่าฟันหักนะคุณ ญาติผู้ใหญ่นะ จะตาย แต่ต้อง แต่ญาติผู้ใหญ่นะ แล้วคุณฝันว่ามันถอนออกมาอย่างง่ายๆเลย ก็คงตายสบายแล้วถึงเวลาเขาแล้วก็ถึงได้ตาย แกก็บอกยายใช่ไหม ยายก็เลยว่า เออ น่าจะใช่ แต่ไม่มีใครแล้วอะ พ่อแม่ ก็ยายฝันก็ต้องพ่อแม่ฝั่งยายใช่ไหม พ่อยายก็ตายแล้วไง ยายไม่เคยเจอพ่อแต่รู้ข่าวมาว่าพ่อตายแล้ว แล้วแม่ก็เพิ่งเสียไปเมื่อ เมื่อเดือน เดือนพฤศจิกา อ่า เดือนพฤศจิกา มันหมดแล้วนี่ยายว่าไม่มีใครแล้ว น้องยายก็หายสาบสูญไปน้องสาวยายก็ตายแล้วมันก็ไม่มีใครแล้วอะยายว่า ไม่มีแล้วล่ะไม่มีมีญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาก็ ตายกันหมดแล้วเหลือแต่พี่พี่ก็ยังไม่น่าจะถึงเวลายายก็บอกแกแบบนี้ แกก็เลยโพล่งขึ้นมาว่า เตินนั่นแหละก็มีเตินอยู่คนเดียวและแกว่ายายนะ เตินก็ภาษาใต้นะแต่ถ้าแปลก็คือคุณคุณนั่นแหละตายเห็นปะ ยายก็เลยอ่ะตายก็ตายอ่ะตอนนั้นยายสี่สิบเดี๋ยวตายก็ตายถึงเวลามันก็ต้องตายหนีไม่พ้นจะอายุเท่าไหร่ก็ตาย กินข้าวไปก็คุยไปแกก็ขำนะ และแกก็บอกว่าแกไม่ตายหรอก แกจะอยู่ร้อยปีเลยแกว่า เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอยู่ร้อยยี่สิบดีกว่าแกว่าแกก็เลยว่าเออบอกเอาไปเลย อยู่ให้มันจนไม่มีฟันไม่มีฟางตอนนี้ก็หักจะหมดปากแล้วให้มันตะบันน้ำกินไปเลยยายว่าแต่ยายไม่อยู่อยู่ด้วยหรอกนะยายหกสิบปีก็ตายได้แล้วยายก็บอกแกนะ แกว่าเอองั้นคุณนั่นแหละ ก็เวลามันผ่านไปนะเวลามันผ่านไป ไม่นานอะเดือนมีนา เดือนมีนาวันที่ วันที่สิบสาม แล้วคนที่ตายอ่ะคือสามีของยายนะ อ่าสามีของยาย ไปห้ามเพื่อนเพื่อนทะเลาะกัน จำไม่ได้ผู้เสือกเรื่องเพื่อนนี่มีเสียหายตายกันเยอะเลยโดยที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลย เพื่อนเขาทะเลาะกันในกลัวเพื่อนก็โกรธกัน กลัวเพื่อนเขาดีกันพอหายเมาแล้วจะจะไม่จะโกรธกันพูดง่ายๆก็เลยไปห้ามเขา ไอ้เพื่อนของฝั่งเพื่อนอีกคนนึงไม่รู้จักก็เลยคิดว่าจะเข้าไปทำอะไรเพื่อนเขา ก็เลยเอามีดเสียบซะแผลเดียวเลยตัดขั้วหัวใจเลยเสียชีวิต นี่คือความฝันครั้งแรกนะ นี่คือความฝันครั้งแรกยายฝันว่าฟันหัก แล้วพออยู่อีกเดือนกว่าๆ พออยู่อีกเดือนกว่าๆยายฝันอีก ยายฝันว่า แฟนวันอะ แฟนยายอะเดินเข้ามาในร้านยายขายของใช่ไหมแกเดินเข้ามาในร้าน ใส่เสื้อตัวที่ลูกสาวซื้อให้งานวันเกิด แล้วก็ใส่กางเกงทหารอากาศใส่กางเกงขาสั้นของทหารอากาศเดินเข้ามาในบ้านจอดรถเครื่องไว้หน้าบ้าน แล้วก็บอกยายว่า แล้วก็แล้วก็บอกยายว่าเอาไม่สบาย ไม่สบายขอยากินหน่อยยายก็บอกอ้าวก็เดินเข้าไปแกแบบแกเข้าไม่ได้ นี่คือลางสังหรณ์ครั้งที่สองนะ แล้วยายก็ไปเอายาอ้อเอาแล้วยายก็นึกได้เออแกตายแล้วนี่หว่าแกคงเข้าบ้านไม่ได้ก็นึกเอาในในความฝันนะ แล้วก็พอสักพัก ยายก็เอายาใส่ถุงให้แล้วแกก็ออกไปสตาร์ทรถ แล้วลูกเขยยายอ่ะมาจากไหนไม่รู้ มาไม่มีปีไม่มีคุยเลย วิ่งกระโดดขึ้นท้ายรถแล้วก็ออกไปเลยทั้งสองคนเลยแล้วยายก็ตกใจตื่น อยู่ไม่ถึงอยู่ไม่ถึงสองอาทิตย์อะ ลูกสาวโทรมาบอกว่า แม่แม่แม่ แฟนของเขาอะตายแล้วเดี๋ยวตกใจมากเลย แล้วก็ถามว่าเป็นอะไรตาย ก็ในทำนองเดียวกันคือน้อยใจแม่แล้วก็ฆ่าตัวตายประมาณนี้เลย นี่คือลางสังหรณ์นะ ในสในในในไม่เท่าไหร่เองในไม่ไม่ถึงสามเดือนอะ ลางสังหรณ์สองอย่างเกิดขึ้นแล้วก็มันก็เป็นจริงนะ ฝันว่าฟันยายหักแฟนยายก็เสีย ฝันว่า แฟนยายมาขอยายายเอายาให้แล้วก็กำลังจะสตาร์ทรถออกลูกเขยวิ่งขึ้นมาก็มาซ้อนท้ายแล้วก็หายกันออกไปแล้วเขาก็ตาย แล้วตอนแม่ ตอนแม่ยายเสียก็เป็นลางเหมือนกันนะเป็นลางเหมือนกัน แม่ยายไม่สบายอยู่นานแล้วแหละติดเตียงอยู่ประมาณเกือบปีแล้ว แม่นี่เสียก่อนแฟนยายก็ ยังไม่ทันออกทุกข์อ่ะ แม่ยายเสียยี่สิบหกพฤศจิกา ยี่สิบสามหรือยี่สิบหกเราจำไม่ได้เดือนพฤศจิกาจะสิ้นเดือนแล้ว แล้วก็แฟนยายมาตายสิบสามมีนา แล้วลูกเขยยายมาตายเดือนกรกฎา คือไม่กี่เดือนอะบ้านยายเสียชีวิตสามคน และทีนี้เรามาฟังกันตอนแม่เสียนะ จะว่าเป็นความฝันหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะแม่นอนติดเตียงยายก็ฟีดอาหารให้แม่ ฟีดอาหารก็ไม่ได้อาหารนั่นแหละยายก็ซื้อมาแล้วก็ผสมหลายๆอย่างแล้วปั่นที่แม่อยากกินแม่อยากกินโน่นแม่อยากกินนี่ ยายก็จะปั่นให้แม่สี่วันละสี่เวลา แล้วพอฟีดอาหารให้แม่เสร็จเขาจะใส่สายยางไว้ทางทางจมูกใช่ไหม ฟีดได้เสร็จเรียบร้อยก็ เช็ดอะไรเรียบร้อยแล้วก็ ปิดไอ้สายที่ว่าปากไอ้ไอ้ตัวที่ว่าเราเขามีเขามีจุกใช่ไหมยายก็ปิดจุกสายอาหารอ่ะ ให้แม่พอฟีดอาหารเสร็จแล้วแล้วแม่ยกมือมาจับมือยาย อันนั้นอันนั้นยังไม่ยังไม่หลับยังไม่ได้นอนนะแต่เหมือนมีเงา มันมีเงาแม่อีกคนนึงอะ ซ้อนซ้อนอยู่ในในร่างของแม่ แต่ก็แวบเดียวเหมือนว่าเราเราลืมตาอยู่พอเรากระพริบตาร่างนั้นก็หายไปแล้ว ยิ้มให้ตามธรรมดาแม่นี่จะยิ้มจะจะยิ้มยากแล้วเพราะว่า แม่ต้องสอดท่อท่อท่อออกซิเจนอะลงปอดเลยแล้วก็ใส่สายอาหาร แล้วก็มีสายยางระยงระยางแล้วก็มีผ้าเทปดึงแก้มนะก็การที่จะเห็นแม่ยิ้มมันยากแต่ยายเห็นภาพที่ซ้อนอยู่ในแม่นั่นคือยิ้ม พอพอครั้งที่สองคืนที่แม่เสียมันก็ห่างจากนั้นก็ประมาณสักวันสองวันประมาณเนี้ย ยายนอนอยู่ข้างเตียงแม่เพราะว่าหมอไม่ไม่ให้แม่เข้าห้องไอซียูแล้วไงไอซียูมันไม่มีเตียงมันเต็มเลยแม่ก็ต้องมานอนอยู่ อยู่ห้องธรรมดาห้องพิเศษเขาก็ไม่ให้มานอนอยู่ห้องธรรมดาที่ว่าอยู่ใกล้ๆพยาบาลไง และยายและยายก็นอนอยู่ ทีนี้ยายนอนอยู่ยายมันเคลิ้มเคลิ้มนะเหมือนกับ ฝันเรื่องอะไรสักอย่างเคลิ้มเคลิ้มลุกขึ้น ว่ายายว่ายายอ่ะ ลุกขึ้นนั่ง ยาย ลุกขึ้นนั่งแล้วก็มองเห็นแม่ลุกขึ้น เป็นเป็นร่างอีกร่างลุกขึ้นมาจากเตียง แล้วก็สั่งยายว่า แกเรียกยายลูกสาวใช่ไหม ลูกสาว ถ้าแม่ตายนะลูกสาวไม่ต้องร้องไห้เลยนะ ไม่ต้องร้องไห้เลย ไม่ต้องร้องไห้ เพราะเดี๋ยวแม่ก็จะไปแล้วเขามารับแล้ว แกก็บอกแบบนี้ ยายยังยังงงอยู่เพราะแม่ลุกขึ้นไม่ได้นานแล้วนานแล้วแม่ติดเตียงนานแล้วไงหลายเดือนแล้วแล้วแม่ลุกขึ้นไม่ได้แต่ตอนนี้แม่ลุกขึ้นได้ในฝันนะแม่ลุกขึ้นได้ว่าดีใจมากเลยสิ่งที่แม่สั่งอ่ะ มันมันแทบจะไม่ได้ยินน่ะไม่ได้ยินเสียงแม่อ่ะคือดีใจอ่ะแล้วก็ตะลึงที่แม่ลุกขึ้นได้แล้วเหมือนแม่ทำท่าจะเดินอะไรแบบนี้ยายก็ดีใจมากนะ แล้วยายก็ส่งมือให้แม่ แม่กำลังจะเดินลงจากเตียงโอ้ดีใจสุดๆว่าแม่เดินได้แล้วแม่จะได้เดินออกไปดูอะไรรอบนอกโรงพยาบาลไงก็ดีใจมากเลย แล้วเหมือนแม่ลุกขึ้นเหมือนแม่ลุกขึ้นยืนเลยยืนเต็มตัวยืนเหมือนคนสบายเพิ่งนึกได้ว่าออกซิเจนที่แม่ก็ไม่มี สายท่ออาหารที่แม่ก็ไม่มี แล้วแม่ใส่ชุดสวยมาก เป็นผ้าลูกไม้สีขาวแล้วก็ผ้าไหมสีเขียวเขียวเลื่อมทองอะสวยมากเลย แล้วยายก็สะดุ้งตื่นแม่ก็ยังนอนอยู่ปกตินะ แต่ว่ามันเสียงผิดปกติก็คือเสียงออกซิเจนที่ว่ามัน มันดังเป็นระยะระยะคือเหมือนเสียงหายใจต่อไปต่อมาตอบตอบเข้าเข้าออกออกกันอะแต่นี่คือมันเสียงเหมือน เหมือนดังดังเบาลงดังเบาลงใช่ไหม ยายก็เลยยายก็เลยลุกขึ้น จากเก้าอี้พับมาจับมือ มือแม่เย็นมากเลย แล้วก็ แม่นอนเหมือนกับยิ้มมา แต่ว่าคือมันมีแต่ มันมีแต่เสียงออกซิเจนในแต่เหมือนแม่ไม่หายใจมีแต่อกขึ้นอกลงแต่เหมือน มันเหมือนไม่ก็เลยไปเรียกพยาบาล พยาบาลบอกว่าอ่าหัวใจแม่หยุดเต้นแล้วจะให้ปั๊มไหม ยายก็ตัดสินใจเลยว่าไม่ต้องปั๊มเลยไงเพราะแม่สั่งว่าไม่ให้ปั๊ม และแม่ก็จากไปจริงๆนี่คือลางสังหรณ์นะทั้งสามเหตุการณ์เลยภายในไม่กี่เดือนนั่นแหละ แม่แฟนยายแล้วก็ลูกเขย ลางสังหรณ์ของคนนี่ มันแม่นมากๆนะสำหรับยายนะสำหรับยายอะแม่นจริงๆและใครเคยเจอเหตุการณ์ลางสังหรณ์ ก่อน ก่อนที่คนรักของเราทุกคนนะคนในบ้านเครือญาติจะจะตายอ่ะใครเคยเจอบ้างไหม ถ้าจะถ้าตายนะถ้าเคยเจอนะแล้วมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะแสดงว่ายายเนี่ยไม่ได้เพ้อเจ้อ สิ่งที่ยายเจอนะ คือมันสำหรับยายมันคือความจริงแต่นี่เป็นความเชื่อนะของแต่ละบุคคลนะฟังไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเนอะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้า